สวัสดีครับผมอยู่ด้วยกันกับเกม AxE หรือ Aliance x Empire นะครับผมก็ในคลิปนี้เลยนะครับผมเราจะพูดกันถึงเรื่องที่หลายๆคนน่าจะสงสัยกันนั่นก็คือเรื่องของสกิลในเกมนี้นั่นเองนะครับคือในเกมนี้นะครับผมถ้าหากว่าดูในหน้าจอของผมนะครับจะสังเกตดูว่าในส่วนของสกิลมีเยอะมากนะครับผมแค่ในแถบสกิลเนี่ยที่กดใช้ได้ก็มีอยู่ด้วยกัน 7 อย่างแล้วนะครับ ทีนี้หลายคนคงสงสัยว่าเฮ้ยมันต่างกันยังไงหรือว่ามันมีผลกับการเล่นอะไรขนาดไหนไหมนะครับโอเคแล้วก็จะมาเฉลยแล้วก็มาอธิบายกันนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมที่อยากจะอธิบายในระบบส่วนนี้ให้ฟังนะครับเรามาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะครับผมเป็นสกิลของตัวละครนะครับคือทุกตัวละครนะครับจะมีสกิลอยู่ด้วยกัน10 สกิลนะครับเราสามารถที่จะหยิบมาใช้ได้4 สกิลนะครับมาดูตรงนี้นะครับ หน้าสกิลอันนี้คือเป็นสกิลของตัวละครนะคือทุกตัวละครจะมีสกิลเท่ากันนะ patch ปัจจุบันที่ผมเล่นใน global นะครับจะมีอยู่10 สกิลเราสามารถที่จะติดตั้งนะครับผมได้4นะครับอย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นปะสามารถถอดเข้าถอดออกได้อย่างนะครับคือ4 สกิลนี้ นะครับอันนี้ก็คือส่วนของสกิลตัวละครนะต่อมานะครับผมและทีนี้หลายคนอาจจะถามว่าเฮ้ยพี่แล้วอีก3ช่องอ่ะด้านซ้ายมันคืออะไรนะครับ ผมจะขอพูดถึงเรื่องที่ง่ายที่สุดก่อนเลยนะครับก็คือช่องทางด้านบนสุดจะเป็นสกิลของอาวุธครับอาวุธแต่ละอันเนี่ยจะมีสกิลที่แตกต่างกันไปนะครับอย่างเช่นอาวุธที่ผมใช้อยู่อันนี้ธนูที่ผมใช้อันนี้นะครับผมจะมีสกิลที่ทำให้ศัตรูที่อยู่ในระยะนะครับไม่สามารถใช้สกิลได้5วิ ก็คือมันจะแตกต่างกันไปตามอาวุธนั่นแหละนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับว่า อาวุธที่แตกต่างกันจะมีอะไรบ้างนะครับขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับเรามาดูในหน้าข้อมูลของพวกอาวุธกันนะครับนี่คร่าวๆนะครับอย่างของ Archer นี่นะครับผมสกิลอาวุธก็จะมีชุบสมาชิกในปาร์ตี้ด้วยนะครับผมอย่างอาวุธอันนี้แล้วก็มาดูอันนี้กันนะครับอย่าง Phoenix Bow เนี่ยก็จะมีความสามารถในการ ฟื้น HP ให้กับเพื่อนนะครับง่ายๆก็คือสาย Archer เนี่ยสกิลของคลาสแล้วก็สกิลของอาวุธเนี่ยหลายๆอย่างจะเป็นการช่วยเหลือเพื่อนนะครับทีนี้นะครับเรายังไม่ได้พูดถึงสกิลคลาสเนาะสกิลคลาสคืออะไรสกิลคลาสเนี่ยแต่ละคลาสนะครับเกมนี้จะแบ่งออกเป็น3คลาสแบ่งออกเป็นคลาส support ก็จะเป็น Valkyrie กับ Archer นะครับ Blade Master กับ Mage ก็จะเป็น Attack นะครับส่วน Warrior กับ Titan ก็จะเป็น Crowd Control หรือผมขอเรียกให้ภาษาบ้านๆหรือว่าแบบเอาที่คนไทยเข้าใจน่าจะเป็นสายแทงนะครับกิลของอาชีพย่อยในแต่ละคลาสนะครับมันจะเหมือนกันนะครับอย่างเช่น Valkyrie กับ Archer เนี่ยสกิลคลาสก็จะเหมือนกันเด๊ะเลย Blade Master กับ Mage ก็จะเหมือนกันแล้วก็ Warrior กับ Titan ก็จะเหมือนกันครับในส่วนของสกิลคลาส แต่สกิลเฉพาะตัวมันจะไม่เหมือนกันนะครับโอเคก็ประมาณนั้นโอเคนะครับ ทีเนี้ยในเมื่อเราเข้าใจแล้วนะว่าเกมนี้แบ่งออกเป็น3คลาสนะครับก็ผมจะพูดกันถึงตัวอย่างคร่าวๆนะครับของสกิลแต่ละคลาสก็คงจะไม่ได้แบบอธิบายละเอียดเนาะอย่างเช่น Valkyrie กับ Archer เนี่ยสกิลก็จะเน้นไปที่การฟื้นฟู HP ให้เพื่อนหรือว่าการใส่ buff พิเศษอย่างเช่น buff Drain ที่ทำให้ตีแล้วดูดเลือดได้อะไรอย่างนี้นะครับผมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะแล้วก็ Blade Master กับ Mage เนี่ยก็จะเป็นพวกสกิล buff Attack ตัวเอง หรือว่า debuff พลังป้องกันฝ่ายศัตรูอะไรเงี้ยครับให้มันสามารถทำ damage ได้สูงขึ้น ส่วนของทางสายพวกไททันกับ warrior นะครับผมหรือก็คือแท้งนี่ก็จะมีท่าพวก stun นะครับหรือว่าท่าที่ใช้ในการก่อกวนศัตรูครับมีท่า buff ที่แบบเพิ่ม พลังป้องกันให้กับตี้ด้วยนะครับ ก็จะมีสร้างเกราะหรือสร้าง barrier อะไรอย่างนี้นะครับผมง่ายๆก็ผมเลยขอเรียกว่าเป็นแท้งนั่นแหละครับนี่คือสาเหตุ ก็ประมาณนี้นะครับผม skill ของ class ซึ่ง skill class เนี่ยมันจะสามารถกดเข้าไปดูได้ที่หน้าของ skill ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ attribute นะครับผมในส่วนของ skill attribute เนี่ยนะครับผมเราสามารถที่จะเลือกได้ตามใจชอบนะ ปกติแล้วพอเลเวลถึงที่กำหนดนะครับ เราจะสามารถเลือกได้ 1 จาก 2 skill นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอา skill ที่เลือกเนี่ยไปใส่ในช่อง skill อีกทีนึงได้อีก2 skill นะครับ อย่างเช่นในเลเวล10 ผมเลือก skill นี้มาใช่ไหมผมเวลาผมจะใช้ผมก็ไปกดไปที่หน้า attribute skill manage นะครับ ผมก็เนี่ยเอามาใส่เห็นปะ ทีนี้เวลาเราจะเปลี่ยน skill ครับ เราต้องใช้เพชรในการแบบเปลี่ยนสายนะ คือพอเลเวลถึงเราเลือกได้แค่1ใน2นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนก็ใช้เพชรอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมในเรื่องของ class skill นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าคลาสไหนมี skill อะไรบ้าง สามารถไปดูได้ในเว็บไซต์นะครับผมได้ทำการแปลไว้ให้แล้วนะครับแล้วก็ทีนี้มีเรื่องที่ผมอยากจะอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ก็คือตัวของ skill อะครับ เราสามารถที่จะซื้อนะครับแต้มเพิ่มได้โดยใช้เพชรนะครับ นี่เห็นไหมมันจะมีเครื่องหมายบวกอยู่นะครับ เราสามารถซื้อได้ 50 แต้มครับ ก็คือถ้าใครคิดว่าแต้ม skill มันน้อยหรือยังไงเนี่ยเราก็สามารถเอาเพชรขาวๆเนี่ยซื้อได้ ไอ้เพชรขาวๆนี่นะครับ เราสามารถหาได้จากพวกกิจกรรมต่างๆในเกมนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเติมเสมอไป ซึ่งวันหนึ่งก็ถ้าเล่นครบก็ได้เยอะอยู่นะครับ เอาไว้เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ รวมๆวิธีหาเพชรอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยกดบวกไปนะครับ ก็ซื้อแต้มซื้ออะไรอย่างนี้ก็ทำให้เราสามารถอัพ skill ได้เพิ่มขึ้นนะครับ ก็หวังว่าจะช่วยเหลือเพื่อนๆได้นะครับ ก็คือในคลิปนี้หลักๆ ก็อย่างที่บอกไปคือผมตั้งใจที่จะมาอธิบายในเรื่องของตัว skill เพราะว่าหลายคนน่าจะงงนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันสวัสดีครับ บ๊ายบาย